สวัสดีครับ วันนี้ที่เกาหลีนะครับ วันนี้เราจะมาปิดหัวสลิงนะครับ
เนี่ยของเมืองอยู่ดิเจ้า
หืม
เนี่ยของเมืองอยู่ดิ เห็นสนอบัน
อืมอุปกรณ์นะฮะ นี่ครับ กล่องไม้ครับ ทีมาเรียบร้อยแล้วนะฮะ ปิดหัวสลิงใส่หัวน็อตกันครับ ใส่สายยางไว้นะครับ เทปูนไว้นะฮะ รอบต่อไปเขาจะเคล้าติ้งนะครับ เทปูนเคล้าติ้ง นี่ครับ ดูใกล้ๆครับนี่ครับ สายเคเบิลตัดแล้วนะฮะ ปึ๊บขันไว้นะ โอเคครับ
โซชิโย
เจาะนะครับเจาะปูนกันครับ เพื่อที่จะฝังพุกนะครับพุกเราก็นี่เลยครับเหล็กสิบหกฮะ
ฮะ โอ้
นี่ครับ
หัวดำเลย
โอเคได้แล้วนะ หูตันปะ
เอาตันนะเอาตัวนี้ใส่ก่อน
อันนี้ใส่ก่อน นี่นะครับ
อันนี้เขาไม่ได้เขาเขาไม่ได้
ใส่กล่องนี่กันครับ กล่องแบบของเรา
โอ้
นี่นะครับ
มันคือสับไฟแต่จ้ะ
ขั้นตอนการปิดหัวสลิงนะนี่นะครับ เดี๋ยวนะ
จ้ะจ้ะจับไปอยู่
ครับ ใส่ไม้นะครับ
โอ้
ขัดไว้นะครับ
โอ้แต่ว่า
ไกลเกินปะ
ไกล
ไม่ได้
ไกลเกิน
มันไกลเกินนะครับเรื่องเรื่องว่าไปยัง พันแสงของเงาอยู่
ว่าเขาสิใส่กุศบีนี่แล้ว ใส่กุศบีดันนี่แล้ว แม่นบ่ล่ะ
พอหอมัดติดหอมัดติดทุนเลย
มัด
เออฮัน
ก็จอคัดตัวสั่น
เออนะ
เอามาจอข้างหลังนี่เป็น
มัดติดนั่นเลย
จอได้จอทับจอกันมาจอจอหนุนนี่เป็นยังล่ะ
มันก็ได้เอออันก็ดีเหมือนกัน
จอหมุน
เออ
มัดใส่ลวด
เออ
หัวปอดมันน่ะ
เพราะอยู่ได้หอกระเทแล้วนะเขาเทเองนะ
อืมเกาหลีเกาดากนี่นะ เฮ็ดไงมันก็ไปได้เด้อมันเห็น
นี่ครับ
คนละอย่างเนาะ
ติดปัญหานิดนึงนะครับแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าแล้วครับ เจาะไม้นะครับ ตะกี้มัน ไกลเกินนะเจาะใหม่อีกทีนึง โอเค
ได้
นี่ครับ ใส่เข้าไปไหมครับ พวกเรา อ่ะ
เอ้ยหัวหัวคนไทยด้วยกันหัวเกาหลีไปแล้ว
ยัดเข้าไป
อืมโอ้ย
นี่แหละครับ ตึ๊บนะครับ
หัวคนไทยหัวไทยเนี่ยก็หัว
นี่แหละครับพันแซงครับพันแซง ลวดเกาหลีครับ
ไทยกับหัวเกาหลีหน่อยบ่
นี่แหละครับ
จ้าจ้าจับเนี่ยตัวน้ำมูชับไปจ้า จ้าจับไป
นามูชบานครับจับไม้นะครับภาษาเกาหลี นี่แหละครับสั้นไปบ่
ว่าสันเนาะ
จะเอาหูกระต่ายหรือเอาธรรมดา
หัวกระต่ายเนาะ
หูกระต่ายบ่
อืมสั่นได้ไหม
หูกระต่ายแล้วไหมเดี๋ยวจำกัน
เย็นนะ
กำลังเช็คอยู่นะ checking อยู่นะอ่ะนี่แหละครับพันแซง อ๋อตุลจอแล้วบ่
ยังครับเดี๋ยวมาตัวเทิงก็ตัวไตบ่ได้มัดกันเลยมันขัดเหล็กอยู่
อ่ะ อ่ะโอเคนะครับ นี่แหละครับการมัดหูกระต่ายครับดูดูครับดูดูดู ปั๊บนี่แหละครับเกี่ยวหัวไว้ นี่แหละ หมุน นี่นะครับให้เป็นหูนะครับ ปั๊บ นี่ครับลักษณะ มัดหูกระต่าย
ชินูโฮเรปัน
ชิโนบิเทส
มีไทยจ้า
เฮ้ยเจ้านี่ ชิโน่เหรอ
ชินูโชโย
ชิโนเสือ
ฮะ
นี่ครับรอสักครู่นะครับ
เอาบอก โอ้นึกถึงเอามัดแล้ว
นี่นะครับมัดแล้วนะฮะนี่แหละครับ ดูดีนะครับ ปั๊บ ปั๊บ มือครับ มองไม่เห็นฮะ
เอาไม่ว่าเอาครับเอาเชิญครับเชิญเชิญชมครับ
เอา
เอา
นี่แหละครับ ดี ไอ วาย อย่างอุดรนะครับ
เอาจัดไปครับ
นี่ครับขันให้แน่นครับนี่แหละครับ มัดหูกระต่าย
เอาจัดไป
โอเคนะครับนี่แหละครับอืมเสร็จแล้วหนึ่งช็อต
เอา จ้า
นี่ครับ
จับไปอยู่ อ่านกินน้ำหมาก
เปลี่ยนครับ เอาไม้
ว้า
ทารุคีนะ ไม้แปร
เดี๋ยวนะ
ยัดเข้าไป
อืมจ้า จ้า
ได้ปะ
นิดเดียวนะ เดี๋ยวนะ ใส่กีตาร์เออได้ได้ได้ ว้า หาคนนี่ไงยิงจะ
อืม
อืม
นี่ครับฝุ่นก็เยอะนะครับลมแรงครับทำงานอยู่กลางทะเลครับ
อะไรจะกีตาร์นี่นะ
นี่นะครับ ล็อกอย่างดีครับ ข้างล่างก็ เจาะพุกเรียบร้อย อัดเรียบร้อยแล้ว นี่ก็ใส่ริมไว้
อืม
เรียบร้อย
อืมจ้า
นี่นะ
กึด โอเคโอเค
การมัดลวดพันแสงนะฮะนี่นะครับ
เอาไปบาน
อย่างดีเลยครับ
สี่ตัววะ สี่ตัววะไอ้ แบบนี้ไม่ต้องมัดอีกเลย
โอเคครับผม